เราอยู่กันที่สนามบินนะครับผมท่าอากาศยานดอนเมืองครับเดี๋ยวว่าไปกันที่ประเทศจีนกันเลย ทุกคนครับมาถึงประเทศจีนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะครับอากาศแปดองศานะครับทุกคนมีควันออกปากเลยอะ เห็นปะ อันนี้ไม่ใช่หรอ แบบว่า ชอบมากๆเลยดีนะถือว่าหนาวนิดๆหนาวจนควันออกปาก ตอนนี้ฝนตกนะครับ ตอนนี้คนก็เยอะมากๆครับ มากันเยอะแล้ว พาไปดูวิวกันดีกว่านะจ๊ะ อันนี้เป็นชั้นสองนะครับ เหมือนเป็นแบบ ต้องเสียตังค์เนาะชั้นหนึ่งจะไม่เสียตังค์ ชั้นสามโอ้ยชั้นสามแบบ feel โล่งๆเลย อ่ะเป็น จุดที่คนมายืนถ่ายรูปกัน เยอะอยู่พอสมควร ทุกคนเคยได้ยินคำว่าหนาวจนควันออกปากไหม นี่ไม่ออกนะเมื่อวานเนี่ยตอนลงมาจากเครื่องใหม่ๆควันออกปาก จะกลิ่นบุหรี่มีทุกที่เลยนะเขาสูบกันทุกที่เลย เห็นไหม เป็นสูบบุหรี่กันแบบนี้เลย นี่นะครับทุกคน น่าจะพิเศษมากเลย อันนี้ถ่ายตามเขาเฉยๆนะ ไม่รู้ว่าเขาถ่ายอะไรกัน ต้องมีสิ่งที่น่าพิเศษ เราก็เลยถ่ายตามกระแส ตอนนี้เรือกำลังจะชน เราก็เลยถ่ายกันนะฮะ เรือเข้าผิดรูครับผม เขาจะปล่อยน้ำลงมาหรือเปล่า ไม่รู้ และนี่คือจุดไฮไลท์ของเรานะครับผมจากแม่น้ำแยงซีเกียงในการล่องเรือชมจุดไฮไลท์ต่างๆนั่นเองเรียกว่าลิฟต์น้ำนะครับก็จะมีการเพิ่มระดับน้ำเนี่ยเพื่อดันเรือขึ้นสู่ระดับสูงและลดระดับน้ำเพื่อให้เรือเนี่ยลงมายังจุดต่ำซึ่งจะพบได้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะฮะและนอกจากนี้ต้องบอกกันเลยนะครับเรือเนี่ยจะท่องเที่ยวไปยังจุดไฮไลท์ต่างๆได้ผ่านจุดชมท่องเที่ยวจุดอื่นๆอีกหลายจุดมากมายเลยนะฮะโดยใช้เวลาในการล่องเรือประมาณสี่ชั่วโมงนั่นเองนะฮะโดยที่นั่งบนเรือนะครับบอกก่อนเลยนะครับชั้นหนึ่งฟรีชั้นสองเสียเงินชั้นสามเสียเงินนั่นเองนะครับใครอยากนั่งแบบไหนก็เลือกได้เลยนะแอบกระซิบนิดหนึ่งชั้นหนึ่งนะครับที่นั่งต้องรีบจองนะครับผมลุกปุ๊บโดนแย่งปั๊บเลยนะอย่ารีบลุกไปไหนล่ะเดี๋ยวไม่มีที่นั่งชมวิวนะจ๊ะ และเราก็มากินข้าวกันที่นี่นะครับผม อาม่าคั่วเก่ารัดอยู่นะ ว้าว เรากำลังจะไปหมู่บ้านกวีชีเชียนตามไปดูกันเลย หลังทานอาหารกันเสร็จแล้วนะครับเราก็จะพาไปเที่ยวชมบ้านเกิดของกวีผู้รักชาติขึ้นชื่อในยุคจั้นกัวนามฉีหยวนนั่นเองนะครับซึ่งเป็นทั้งโบราณสถานและเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับ ห้า เอ ของประเทศจีนกันเลยทีเดียวนะครับโดยสถานที่แห่งนี้นะครับก็จะเป็นสถานที่รับชมวิวหรือว่าเป็นสถานที่ที่ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับเป็นเพียงแค่ไปถ่ายรูปหรือว่าเป็นโบราณสถานนั่นเองนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปอีกที่หนึ่งนะครับเอาละครับจากนั้นก็จะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวสวนถ้ำสามสหายนะครับก็เป็นอุทยานท่องเที่ยวระดับ สี่ เอ นะครับ นี่ฮอ ตอนนี้นะครับเราก็ถึงถ้ำสามสหายนะครับเป็นเรื่องเล่าว่ากวีทั้งสามท่านเนี่ยเดินมาคนละทิศคนละทางเลยนะครับก็มาเจอกันที่ถ้ำถ้ำนี้มาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับแล้วก็ไล่สุรากันแล้วพอกรึมกรึมเมาเมาก็เริ่มแต่งกวีกันนะเองนะครับเลยเรียกว่าถ้ำสามสหายสามสวีเอ๊ะสามกวีนะ อุ้ย เรื่องราวอาจจะเหมือนศาสนาพุทธในเรื่องของพระพุทธเจ้านะครับ หรือจริงๆแล้วจะเป็น multiverse แต่เป็นฉบับประเทศจีน มี ประมาณนี้ถ้าอยากรู้ก็ไปหาข้อมูลเอาเองให้ดูแค่นี้แหละ แล้วเราก็มาพักทานข้าวกันที่นี่นะครับ ทานข้าวกันจนหน้าบานมากเลยตอนนี้ ทานอย่างเดียวเลยนะครับ หลังจากทานข้าวเสร็จนะครับเราจะไปนั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับผมสู่นครฉงชิ่ง สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินทางไปอุทยานนางฟ้านะครับฉงชิ่งนะครับนี่ก็เวลา สิบโมงของประเทศจีนนะครับก็จะเป็น เก้าโมงของไทยนะฮะตอนนี้เราแวะซูเปอร์มาร์เก็ตกันก็เมื่อเช้านี้ทัวร์ให้ตื่นหกโมงออกเดินทางแปดโมงนี่อากาศหนาวมากผมบนเขาคือเขาบอกว่าอากาศอยู่ที่ประมาณห้าองศานะครับ มันคืออะไรอะวุ้นเหรอหรือว่านม เขียวโอ้ยอยากกินชาเขียวจัง ยี่สิบห้าบาท โอ้ย สวัสดีครับทุกคนเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นนะครับตอนนี้นะครับผม รถสิบล้อข้างหน้านะครับยางแตกระเบิดนะครับทุกคนแล้วเรากำลังจะขึ้นไป หุบเขานางฟ้านะครับผมซึ่งใช้เวลาอีกนะฮะก็ตอนนี้ สถานการณ์คลี่คลายแล้วนะครับผมก็แจ้งให้ทราบกันเพียงเท่านี้นะครับผมเพราะว่า เลนที่นี่ใช้เลนเดียวนะครับตอนแรกคิดว่าจะต้องจอดยาวยาวไปเลยนะครับผม ตอนนี้ก็คือมีจุดแวะของเขาที่จอดอยู่แล้วเราก็เลยบีบเลนออกมานะครับผมทำให้สามารถเดินทางได้ปกติครับทุกคน เดินทางไปสักพักรับประทานอาหารอีกแล้วนะทุกคนหน้านี่บวมเป็นซาลาเปาเลยนะครับมานี่น้ำหนักนี่ต้องขึ้นนะไม่ขึ้นนี่คือว่ามาไม่ถึงหลังจากนั่งรถไปเรื่อยๆนะครับผมก็วิวสวยงามถ่ายเก็บไว้สักนิดนึงเผื่อทุกคนจะได้มาแล้วเห็นว่าเออ น่าไป หนาวมากครับทุกคน โอ้ สูงมากเลย นี่คือระยะทางที่เราต้องเดินไปหุบเขานางฟ้านะครับ เกิดมาไม่ได้เป็นเจ้าชายก็ลำบากหน่อยนะ ทุกคนครับหนาวมากนี่เรากำลังจะลงไปจากเขาเพื่อไปเดินโอ้ยหนาวมากอากาศที่นี่ตอนนี้นะครับเจ็ดองศาเซลเซียส ตอนนี้ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ อุทยานหลุมฟ้านะครับหรืออีกชื่อหนึ่งที่รู้จักกันในนามเรื่องของสะพานธรรมชาติสามแห่งนะครับก็เป็นอุทยานท่องเที่ยวที่ประกอบด้วยประติมากรรมทางธรรมชาติที่สวยงามและน่าทึ่งมาก ในระยะทางที่เราเดินไปนะครับบรรยากาศก็ดีมากๆอากาศก็หนาวมากๆเลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะหนาวจริงๆนะอากาศก็เย็นลงเย็นลงเรื่อยๆเลยนะครับผมเดินก้ามขาขึ้นกันเลยทีเดียวนะเตรียมแรงเตรียมใจกันมาให้ดีถ้าจะมาสถานที่นี้นะครับสถานอุทยานหลุมฟ้านั่นเองนะครับโอ้โห น้ำนี่ก็มีปลานะครับปลานี่แทบว่ายไม่ได้เลยหลังจากเยี่ยมชมธรรมชาติเสร็จแล้วก็จะมีการทานข้าวกันก่อนที่จะไปอุทยานเขานางฟ้ากันนั่นเองนะครับและเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
ทุกคนหิมะตกดีใจมาก หิมะตก โอ้ยหิมะตก มีบุญแล้วทุกคน คือตอนแรกผมไม่คาดหวังกับหิมะเลยนะไม่คิดว่ามันจะตก สรุปได้กำไรอะไรเนี่ย ต้องบอกกันนะครับทุกคนว่าผมมีความฝัน อยากจะเจอหิมะ ไม่เคยได้มีโอกาสซึ่งวันนี้ผมทำความฝันผมสำเร็จแล้วที่มาเจอหิมะ เป็นความฝันของผมนะครับทุกคนที่ได้มาเจอหิมะแบบนี้
น้องเพชรและหิมะของเขา
หนาวมากเลยทุกคน
คงดูมีความสุขมากเลยแหละครับเอาละครับเรามาเจอน้องอาลาปาก้านะฮะอ่า เรียกเป็นสุนัขกันเลยทีเดียว
คนเยอะมากๆเลยมุมแมงมุม
แมงมุมอะไรนั่นมันตะขาบเฮ้ยนั่นมันร่ม
แมงมุม
ที่เห็นถ่ายรูปหน้าเบิกบานอยู่ถ่ายวิดีโออยู่แบบนี้เนี่ยนะต้องบอกเลยนะครับว่ามือเนี่ยแข็งโป๊กชากระดิกไม่ได้กันเลยทีเดียวนะครับเท้านี่ก็แทบตึงนี่จะเดินก็เดินไม่ไหวเลยทีเดียวแต่ต้องทำเป็นไหวนะฮะ
รู้สึกโชคดีมากเลยนะครับ ทุกคนที่ดังมังจงหิมะ เขาบอกว่าตกวันเนี้ยวันแรก แล้วคิดดูว่าผมโชคดีขนาดไหน เมื่อวานนี้ทริปล่ม ก็เลยต้องมาเที่ยวที่นี่วันนี้ ถ้ามาเมื่อวานก็คงไม่ได้เจอหิมะ แต่มาวันเนี้ย ก็เลยเจอหิมะ
คือจริงๆนี่นะครับเมื่อวานนี้เราจะต้องมากันที่อุทยานเขานางฟ้านะฮะแต่ที่เห็นอยู่เนี่ยเรามาอีกวันหนึ่งเพราะว่าเวลาไม่ทันนั่นเองก็เลยเป็นความโชคดีได้ดูธรรมชาติระดับ ห้า เอ ที่นี่นะครับทุกคนเนี่ยเขาก็จะมีกลุ่มจีนชาวเกาะกลุ่มการเล่นไพ่เลยครับอันนี้ก็จะเป็นชีวิตประจำวันของเขาเลยนะครับเวลายามว่างทำนองนั้น
แม่แม่ มัดผมทั้งตัวเลยเหรอ
โอ้ยอยู่ไปก่อนลูกแม่ก็เหนื่อย
ไปขึ้นรถไฟทะลุตึกนะครับ
และนี่นะครับรถไฟทะลุตึกทะลุตึกเอ๊ะทะลุตึก
รถไฟเข้าตึก รถไฟงงว่าคนมาดูอะไรกัน ฉันก็เข้าตึกปกติ ทีแรกนึกว่าเป็น พลาสติกกินไม่ได้สรุปมันกินได้ หายเชื่อ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นสตรอเบอรี่มีเม็ด
และเมื่อสักครู่นี้นะครับไม่ใช่สตรอเบอรี่นะครับมันคือพุทราทำให้เหมือนสตรอเบอรี่นะครับผมโอ้โหก๊อปเสมือนขนาดนี้ใครก็เชื่อว่าเป็นสตรอเบอรี่นะ
ครับต้องบอกก่อนนะครับก็ฉงชิ่งนั้นนะครับโหต้องใช้แรงเดิน ค่อนข้างจะเยอะนะครับที่มาเองนะครับก็ต้องศึกษาเส้นทางการท่องเที่ยวให้ดีๆนะครับไม่อยากเสียเวลา ก็แนะนำให้มาเป็นทัวร์ราคาที่เนี่ยต้องบอกก่อนว่าไม่ค่อยเท่ากันสักเท่าไหร่ น้ำดื่มส่วนใหญ่ก็สิบหยวนขึ้นไปนะครับถ้าเป็นขนมอะไรก็ประมาณนี้เหมือนกันเหนื่อยมากตื่นเช้าก็ใช้เวลาทั้งวัน เข้านอนก็คือสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วแต่อย่างผมมาทริปนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะได้เที่ยวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆนะครับแต่ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของการมาทัวร์นะครับคือคนไทยเนี่ยมีนิสัยที่ freedom เนาะก็ต้องใช้เวลาทำเวลาร่วมกันนะครับส่วนเรื่องเวลาที่ใช้ประมาณชั่วโมงไม่เกินชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วที่เหลือก็จะเป็นการเดินทางมากกว่านะครับก็เดินทางค่อนข้างนานนะครับ สำหรับทัวร์นี้นะครับผมทัวร์ที่ค่อนข้างที่จะสนุกมากๆเลยเหนื่อยบ้างนะครับแต่สู้นะฮะดูการแต่งตัวผม ชิลมากอากาศสี่องศาณตอนนี้ใครที่อยากจะเที่ยวแบบทัวร์แนะนำเลยว่าให้เตรียมแรงแล้วก็เที่ยวคือเที่ยวนะไม่ได้จองตั๋วมานอนนะครับถ้ามาที่นี่เนี่ยต้องเตรียมแมสด้วยนะครับประเทศจีนต้องบอกก่อนว่าเรื่องของการสูบบุหรี่นะครับเป็นเรื่องที่ธรรมดาของประเทศที่นี่มากๆไม่ว่าจะเป็นวัยไหนเนี่ยก็จะสูบบุหรี่กันทั่วเกลื่อนไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงแรมสถานที่ท่องเที่ยวซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่อิสระของเรื่องบุหรี่มากเพราะว่าที่จีนเนี่ยเขาได้ภาษีนะครับจากบุหรี่เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับผมประชากรมีเป็นพันๆล้านอย่างเงี้ยเนาะบุหรี่มันก็ยังแบบพอที่จะสามารถทำให้ประเทศพัฒนาได้เขานะครับไม่เหมือนประเทศเรานะครับก็อยากให้เตรียมตัวกันมานิดนึงควันบุหรี่ถ้าใครแพ้มีอาการวินเวียนศีรษะนะครับสำหรับใครที่ไม่แพ้ก็อาจจะรำคาญควันบุหรี่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าดมแล้วหอมก็สูดเข้าไปเต็มปอดได้เลยครับ
เมื่อคืนนี้หลังจากได้เที่ยวย่านหงหยาต้งแล้วเช้าวันนี้เรามาเที่ยวเมืองโบราณชือชี่โครู้ไหมครับทุกคนว่าเมืองโบราณแห่งนี้เริ่มสร้างขึ้นในยุคราชวงศ์ซ่งปัจจุบันมีอายุกว่าพันปีแล้วนะครับที่นี่เนี่ยก็เคยเป็นแหล่งผลิตเครื่องลายครามชื่อดังในยุคราชวงศ์ชิงด้วย ตลาดที่นี่นะครับบอกเลยว่าของกินต้นตำรับของประเทศจีนเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับอาหารฉงชิ่งนะครับผมที่ทุกคนชอบกันก็มีอยู่ในนี้เพียบเลยอันนี้ก็จะเป็นเต้าหู้บูดนั่นเองนะครับผม
เฮ้อมีปลาหมึกเคลื่อนที่ด้วยทุกคน เฮ้ย สิบหยวน แอนแอนเนี่ย แม่ อ๋อแม่ อ๋อเนื้อแกะ เนี่ย อ่ะฮะแม่ อ๋อสามสิบอืมอันนี้สิบหนึ่ง หนึ่ง อะไรวะงง มันมีหมูกับบัวแล้วก็หมูเนื้อแล้วก็ แกะ นี่แม่แม่ แม่
ผมก็พยายามสื่อสารให้เขารู้ว่าอันเนี้ยคือเนื้อแกะใช่ไหมผมไม่กินไงผมก็เลยถามให้ชัดเจน
ใช่ไหม ไม่ใช่ มันคือแกะใช่ไหม no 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 เอ่อแม่ อ่าโอเค no no no
สรุปใช่นะครับเป็นเนื้อแกะเราเลยสั่งเนื้อหมู
อ๋ออันนี้อุดอุด อุดอุด อ๋ออุดอุดเหมือนกัน อ่าโอเคใช่ yes ถูกแล้ว เราจะลองชิม เนื้อยักษ์ดูนะครับ เนื้อหมู แกะ แกะนะครับจะราคาสูงกว่าประมาณห้าสิบบาท รอนานมาก ร้อน
ที่นี่เนี่ยนะครับจะมีเหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าจีนน่ะจะมายืนเพื่อให้เราได้ชิมของอร่อยมากมายเลย แต่ว่าผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบกิน มันก็เลยไม่ได้ซื้ออะไรมากินเลย ฝั่งขวาถ้าหันหน้าเข้ามาของเมืองโบราณนี้ก็จะเป็นวัดนะครับ ก็ขึ้นมาดูบรรยากาศดูว่ามีการทำอะไรบ้างนะครับ ก็ค่อนข้างจะเงียบสงบมากๆ
แก้วละสี่บาท สี่หยวนผู้ผิด คนเยอะเริ่มเยอะมากๆครับที่นี่ หนาวแบบใด ตอนนี้ครับทุกคนได้เวลาเดินทาง ไปที่ รถและก็กลับเมืองของเรานะครับ ถึงแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้อากาศ เก้า องศานะครับทุกคน ก็ขออนุญาตเปลี่ยนทรงผมนิดนึงแล้วกันนะครับ จะเล่าให้ฟังตอนอยู่ฉงชิ่งนะฮะ เดินอยู่ที่ตลาดโบราณ ผู้หญิงกลุ่มนึง มีผู้หญิงคนนึงน่ารักมากเลย เขาเดินมา เขาถ่ายรูป ช่วยเขาบอกว่าช่วยเป็นดาวอีกดวงให้เราหน่อยได้ไหม ก็ คือแบบว่า อ๋อ อ่ะ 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 ได้ ได้ค่ะ ได้เลย อะไรเงี้ย คือสื่อสารกันเป็นภาษาแบบว่าแบบ ประมาณนั้นนะอะไรเงี้ย ที่เราเข้าใจ ตอนนี้อากาศ แปด องศา ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไป Pop Mart นะครับ มีหมาด้วย Pop Mart เสร็จปุ๊บเราก็จะไป night market ต่อนะ
ที่ night market นะครับ ก็มี เหล่าบรรดาหนอนๆสัตว์เลี้ยงน่ารักมากเลยโอ้โห หลังจากเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาแกะตัวกล่องจุ่มจาก Pop Mart กันนะครับ ทั้งหมด สิบ ตัวมาดูซิว่าได้ตัวอะไรกันบ้างนะ
โอ้ โหสวยมาก ไม่อยาก
และนี่ก็คือโฉมหน้าน้องๆทั้งหมด สิบ ตัวนั่นเอง อุ้ยน่ารักที่สุดเลย
และวันนี้นะครับทุกคนเดินทางกลับไปที่ประเทศไทยแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ท่าอากาศยานสนามบินของประเทศจีนหรือว่ายี่ฉางนั่นเองนะครับก็สนุกมากๆเลยทุกคนขอบคุณที่ดูกันมาจนจบเลยขอบคุณที่คอยติดตามกันมาตลอดและก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมจะมาเที่ยวแนะนำว่ามาทัวร์จะได้แบบว่าเที่ยวแบบว่าคุ้มกว่านะแล้วก็ใครอยากมาส่วนตัวก็ได้แล้วก็เรื่องของอ่าควันบุหรี่ที่ประเทศจีนต้องยอมรับให้ได้ว่ามีทุกๆที่จริงๆนะส่วนของเรื่องห้องน้ำที่นี่จะเป็นนั่งแบบสควอชเยอะมากต้องเตรียมทิชชู่เปียกกันมาด้วย จะเป็นเรื่องของ power bank ก็ควรจะมีสายชาร์จต้องเป็น ยู เอส บี ที่ผมพักมาหลายโรงแรมนี่ก็ ยังไม่มีแบบ Type C ยังเป็นแบบ ยู เอส บี กับปลั๊กไหนๆนี่ก็เป็น อี พี แรกๆแล้วนะครับผมอยากให้ทุกคนฝากนะครับคอมเมนต์คอมเมนต์กันว่ามีแบบไหนดีบ้างไม่ดีบ้างนะแล้วก็แนะนำแล้วก็ฝากกดติดตามนะก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมวันนี้เพชรต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ